สวัสดีค่ะครูก้อย ครูก้อย
ครูก้อยอยู่คณิตศาสตร์แล้วคะ
ครูก้อยอยู่วิชาอะไร
พี่เลี้ยงค่ะทีมสีเขียว
มาอีกคนนึง
น้องออนน้องออนด้วยน้องออน พัดลมไม่เปิดเหรอ ไม่มีอากาศหายใจนะ
ใคร
เหมือนอากาศไม่เปิด
นั่งลงนั่งลงนั่งลง
ก็อยู่นอกบ้าน
หนูจ๋าหนูจ๋าชุดนี้ใครเป็นคนสอน
คนสอนเด็ก
นี่นะนี่นะอ๋อนี่ใครได้ยังนก
ซื้ออะไรครับเนี่ย อ๋อเลยครับสีฟ้านี่ผมว่าอาเจสีเนี่ย
ว้าว yes ลุย
เดินตามมานะ อ๋อแล้วก็ไปทางโน้น
เด็กๆกำลังเดินไป ห้องเรียน
ไปไหน ท่าน้ำเหรอ
เอ๊ะผมว่าเขาไม่ค่อยได้ยินให้พี่เขาพูดด้วยโทรโข่งอยู่
มีคนเยอะนะ
สวัสดีครับทุกคนนะครับ แนะนำชื่อครูก่อนนะครับที่ครูมา
รถอยู่ไหนนะ บังเราพอดีเลย
ครับผม ติดกันตลอดเวลา ให้เราติดบ้างเนี่ย
โมเดลครับ
มีแต่สัมภาษณ์ไม่ผ่านนะ
วัน สวัสดีครับ